สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะคะ จะพาชม กระเจียวอุษาลำภูนะคะ ตอนนี้เริ่มแตกใบเยอะแล้วนะคะ อย่างต้นที่เห็นเนี่ยก็คือ ได้ 5 ใบแล้วนะคะ ได้ 5 ใบแล้วก้านเขียวนะคะ ถ้าเกิดได้ครบ 7 ใบก็จะ เริ่มออกดอกนะคะ ตอนนี้ได้ 5 ใบ 3 ใบบ้าง กำลังขึ้นมานะคะ อันนี้ ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะคัดเอามาไว้ที่ โรงเรือนหนึ่งก็จะทำสแลนนะคะ ทำสแลน ไว้นะคะ ก็จริงๆแล้วจะทำเป็นที่พัก แต่ว่าตอนนี้ให้เอาว่านมาไว้ก่อนนะคะ ก็จะ ขึ้นมาสวยงามมากนะคะ โดนฝน เมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะ ฝนเข้าก็เริ่มมี ความงามนะคะ มีฝนตกแล้วก็ได้รับน้ำฝนนี่แหละค่ะ ก็ทำให้ เริ่มบางต้นก็เริ่มแทงหน่อออกมานะคะ เริ่มแทงหน่อ เพิ่งแทงหน่อก็มี อันนี้เป็น กระบะที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ อันนี้เพาะไว้นานแล้ว เขาก็เริ่ม มี ใบมี ต้นขึ้นมาแล้วค่ะ สำหรับต้นที่เพาะด้วยเม็ดนี่ ปีแรก หัวเขาก็จะเท่ากับหัวไม้ขีดนะคะ ไม่ได้หัวใหญ่ ปีต่อไปก็จะประมาณเท่ากับนิ้วก้อยนะคะ 3 ปีก็ถึงจะได้ชมดอก ดอกก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ดอกเล็กนิดเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาที่ปลูกอะค่ะ ไม่ใช่ว่าจะปลูกแล้วก็จะได้เห็นดอกเลยนะคะ ต้องใช้ความอดทนกับเขานิดนึง แล้วก็ ถ้ามีต้นนี่ก็ขยายพันธุ์ยากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าสามารถผสม แล้วก็ให้เขาออกเม็ดออกอะไรได้เนี่ย ก็จะทำให้มี ปริมาณเพิ่มขึ้นได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกแล้วก็สำหรับต้นใหญ่แล้วก็ใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่กระถางเล็กเนี่ย ก็จะทำให้ต้นเขาล้ม นะคะ โค่นแล้วก็ล้มได้ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ ทั่วไป ในโรงเรือนนี่นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ใบนะคะ 3 ใบถึง 4 ใบ ยังไม่ถึง 7 ใบนะคะ เขาก็จะชอบอย่างเงี้ยค่ะ กระถางมังกร ขนาดหน้ากว้าง 16 นิ้วนะคะ ก็จะ ใส่ตาม ขนาดไซส์ของต้นนะคะเนี่ยก็2ใบก็จะขึ้นให้เห็นละ บางต้นนี่ก็มีสองสีนะคะ สองก้านก้านแดงกับก้านเขียวนะคะ ตอนนั้นน่าจะ ให้คนปลูกเขาก็ปลูกแบบ ตามความคิดของเขานะคะ แดงกับเขียวคู่กันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ อากาศข้างในนี่ก็จะเย็นๆเขาก็ชอบแบบมี แดดบ้างชอบแสงแดดเช้านะคะ ร่มรำไรไม่ได้จัดมากนะคะ ก็เราก็จะใช้วิธีเลียนแบบธรรมชาติที่เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกระถางประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็ สี่ใบใบที่5ก็กำลังแทงขึ้น ทรงใบเขาจะสวยนะคะเขาจะออก แตกใบซ้ายขวาเป็นระเบียบนะคะ ส่วนดอกก็เหมือนกันกลีบประดับกลีบดอกเขาก็จะซ้อนกันเหมือนเกล็ดพญานาคนะคะ เป็นต้นไม้ที่ พอดีว่ามีเข้าฝันนะคะเป็นต้น ที่เกิดจากหางของพญานาคเล่นน้ำแล้วก็มอบให้ เป็นต้นไม้นะคะ ก็ถือว่าเราก็มองว่าไม่ใช่กระเจียว ธรรมดานะคะ เป็น ดอกไม้พิเศษนะคะ ในลักษณะ ที่ว่าเป็นว่านอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วก็ใส่กระถางใหญ่นะคะใส่กระถางใหญ่ กลัวว่าเขาจะล้ม นะคะเราก็ต้องใส่กระถางใหญ่เอาไว้ ขนาดของลำต้นเนี่ยค่ะก็จะมีผลต่อดอกนะคะว่า ดอกเขาจะใหญ่ไม่ใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นด้วย บางต้นที่ได้ฝนมากๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะล้มแล้วก็ต้องหาไม้นะคะต้องมีไม้ไผ่นะคะ มาดามเอาไว้ ส่วนอันนี้ก็คือนี่นะคะ นี่ก็คือ ต้นนี้ก้านแดงค่ะ แทงหน่อขึ้นมาเราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นก้านแดง แต่ถ้าเกิดยังไม่แทงเนี่ยก็ดูยากนิดนึงนะคะ แต่อย่างเงี้ยก็ก้านเขียวนะคะต้นจากก้านเขียวนะคะ สำหรับใบของเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นใบเนี่ยมันนะคะมันวาวนะคะส่วนข้างหลังเนี่ยหลังใบเนี่ยก็จะ ขนนุ่มนะคะ ต้นนี้สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีบางต้นที่โชคดีนะคะ อย่างให้ดูกระถางนี้นะคะ ก็คือเขาจะ มีดอกแล้วก็ ติดเมล็ด พอถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะมีเมล็ดเกิดขึ้นมาหลายต้นเลยค่ะ เนี่ย ที่เกิดขึ้นมา ในกระถางนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นเนี้ย ก็จะติดเมล็ดเหมือนกันนะคะ ที่ ติดเมล็ดเยอะๆก็จะมีแบบนี้อะค่ะ เขาก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็จะให้ มีแสงเข้ามา <coughs> มีแสงได้แสงได้อากาศโปร่งนะคะ ก็ต้องรอสักพักหนึ่ง น่าจะประมาณต้นมิถุนาก็จะได้ชม ดอกอุษานะคะ ก็จะน่าจะเริ่ม นี่ค่ะ ข้างบนเราก็จะใช้พอดีปลูกเคราฤาษีด้วยก็เลยได้เป็นที่ แขวนเคราฤาษี ตรงนี้นะคะเป็นต้น ชงโคสามสีนะคะ สวยสวยหวานค่ะ คือดอกเขาเนี่ย เป็นถึงยอดเลยนะคะ ยอดเนี่ยที่โน้มลงมาเนี่ยค่ะ สีเหมือนกล้วยไม้นะคะ บางทีก็ชงโคสามสี ชงโคกล้วยไม้ ชงโคเปอร์เซียแล้วแต่นะคะ เขาก็ มีหลายชื่อที่เรียกนะคะ เนี่ยจะเยอะมากนะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอกค่ะ พอนี่เสร็จปุ๊บเขาก็จะมี เมล็ดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเก็บเมล็ดเพาะพันธุ์ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ส่วนในตัวโรงเรือนเนี้ยก็เป็น โรงเรือนเดิมนะคะ ที่ปลูกตั้งแต่หลายปีแล้ว เราก็จะปลูกนะคะ ตรงนี้ก็คือ ส่วนมากก็จะเป็นเอาเมล็ดมาโรยนะคะ เมล็ดมาโรยก็ลงแปลง สองแปลงเนี้ยจะเป็นแปลงที่เกิดจากเมล็ดก็จะมีต้นเล็กๆ ก็เริ่มทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะแตก หน่อเรื่อยๆจนกระทั่งเดือนกรกฎาสิงหาคมก็ยังจะมีหน่อเล็กๆขึ้นมาอยู่นะคะ ที่ว่าเกิดจาก เมล็ด ส่วนนี้ก็คือ ต้นใหญ่ นะคะ ที่ว่าปีที่แล้ว ก็อยู่ แปลงนี้เราก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยก็คือขุด เอา ที่ต้นหัวใหญ่ๆค่ะ ต้นใหญ่ๆ เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาจะแน่นมากเกินไป เอาไปใส่กระถาง แล้วก็เอา ต้นอื่นมาลงไว้แทนนะคะ ก็จะมี ถามว่าต้นนี้มี ศัตรูไหมก็มีนะคะจะมีแมลงอย่างเงี้ยค่ะ กลางคืนก็คงก็ต้องมาดูแต่ว่าเราไม่ได้มีเวลามาดูเขาก็จะมีเจาะมีอะไรเงี้ย ก็จะมีนะคะ ตัวอะไรเงี้ยมากินอันนี้ก็เป็น เจ้าตัวปาดนะคะเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย เข้ามาอาศัยอยู่ข้างใน อยู่แล้วก็บางทีก็ปล่อยเข้าไปตาม ธรรมชาติของเขาไปนะคะ แปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะแปลงนี้จะต้นใหญ่ไม่ได้ขยับขยายไม่ได้ทำอะไรนะคะ เนี่ยเขาก็จะเหมือนเดิมของเขา ต้นนี้ก็จะสูงมากเลยนะคะ ใบใหญ่นะคะใบเท่ากับ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มาก เพราะว่าต้นเขาใหญ่อะค่ะเนี่ย ใบนี้ก็เกือบจะ น่าจะ50 เซนนะคะ เฉพาะใบนะคะเอาเฉพาะใบ ใบนี่ก็คือความยาวความใหญ่ของเขาอะค่ะ ยาวกว่าศอกหนึ่งอะ ก็น่าจะ50 เซนนะคะ50 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะให้ดูนะคะ ต้นที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ก้านใบเนี่ยจะเวลาที่แบบเราขยี้ใบหรือก้านของเขา จะมีกลิ่นหอมหอมแบบ เป็นสมุนไพรธรรมชาติน้ำหอมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็น ต้นก้านเขียวนะคะนี่ค่ะ ต้นแปลงนี้จะสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ต้องมาจะได้ดูนะดูที่ใบของเขานะคะ ใบใหญ่นะคะใบใหญ่ยาว เนี่ยค่ะ นะคะเนี่ยพอดีว่าถ่ายด้วยอีกมือหนึ่งก็เลยจับได้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะใบใหญ่มากนะคะ ค่ะ แล้วก็ ต้นสวยๆในส่วนหนึ่งแล้วก็ จะยกมาไว้พอดีว่ามีบ่อ ปลูกบัวนะคะยังไม่ได้เกิดบัวยังไม่เกิดค่ะ เราก็จะเอากระถางเนี่ยที่มาบาง ล้อมลายล้อมรอบไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีตัววัชพืชตัวแมลงตัวอะไรแล้วก็ ค่อย มาไล่ไปนะคะอันนี้ก็จะใบยาวนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะขึ้นมาเป็นกอ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ขึ้นมาเป็นคู่เลยนะคะ น่าจะเกิดจากการที่ว่า ตอนปลูกอะค่ะ น่าจะใส่สองหัว อันนี้ก้านแดงนะคะ ทรงสวยค่ะ ก็เขาก็จะได้รับแสงแดดนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่ได้แดดเลยเนี่ยเขาก็จะ อ่อนแอ นะคะ อันนี้ก็ ต้นใหญ่ เพิ่งได้ใบเดียว นะคะ ส่วนกระถางอื่นๆที่อยู่มุมทางนี้ก็ เริ่มจะแทงหน่อขึ้นมา ยังไม่ได้ขยายใบนะคะ ยัง ใบยังไม่ม้วนออกอะยังเป็นหน่ออยู่นะคะ ก็จะมี ยังไม่มีเวลาใส่กระถางก็มีนะคะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะขึ้นของเขา นะคะ แล้วก็ ของเขาก็จะชอบนะคะ ชอบแสง มุมนี้ จะสวยเหมือนกันค่ะ ไอ้ที่เห็นเนี่ยพอดีเป็นดินที่เกิดจาก ฝนกัดเซาะลงมานะคะ ตกลงมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือรากของเขานะคะ ที่เขาจะไปทำตุ้มอาหาร พอดีโผล่ขึ้นมาที่เห็นอยู่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเริ่ม แทงหน่อแทงต้นให้เห็นนะคะ ต้นสูงนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณสูง 50 เซนได้นะคะ ไม่เตี้ยนะคะ ไม่เตี้ยนะคะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก้านแดงนะคะ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ สวย ต้องรอชมดอกเขาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือ ต้นนี้พวกนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก้านเขียวนะคะ ให้ดู คือช่วงลำต้นเขาใหญ่นะคะ อันนี้ 1 2 3 4 5 กำลังได้ใบที่ 5 ก็ต้อง รอลุ้นอีกทีนะคะ เมื่อครบใบที่ 7 แล้วดอกจะเป็นยังไง อันนี้ไม่แน่ใจ เขาก็อยู่ของเขาปกติแต่ ใบของเขาก็ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้เป็นโรคนะคะ แต่ถ้าเป็นรูเนี่ยก็คือมี แมงเนี่ย เจ้าตัวเนี้ย นะคะ เขาเรียกอะไรอะแมงเต่าทองมั้งที่เป็น ว่าจะเป็นตัว ศัตรูพืชนะคะ นะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นมา2เวลาถ้าเกิดอย่างนี้นะคะ เวลาเขาเป็นดอกก็จะมีดอกซ้อนกันขึ้นมานะคะ2ดอกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่มาก ใบนี้ค่ะ ข้างหน้านี่จะมันนะคะ คือข้างหน้าหน้าใบนี่จะมัน แต่ข้างหลังใบนี่นะคะ จะนุ่มนะคะ นุ่ม ไม่คันนะคะ ไม่คัน กลิ่นหอมด้วย อันนี้ก็เหมือนกันนี่ อันนี้ใบใหญ่ อันนี้ต้นก้านแดงนะคะ ก้านแดง 100% นะคะ นี่ค่ะ ช่วงใบของเขา นี่ ใบจะยาว นะคะ แล้วก็จะ ดูว่า ช่วงที่เขาจะออกดอกนั่นแหละค่ะ ว่าปีนี้ดอกจะโตขนาดไหน ปีที่แล้วก็ขนาดของ ดอกนี่ก็ เท่ากับเทียบกับขวดโค้กก็ 1.25 ลิตรนะคะ ใหญ่นะคะ ก็จะดูไปเรื่อยๆ แปลงดูพัฒนาการของเขา อันนี้แปลงนี้ที่เกิดจากการ เอาเมล็ดมาหว่านนะคะ ดินก็จะเป็นดินที่ น่าจะมีไส้เดือนมาอยู่เยอะอะค่ะ มีขี้ไส้เดือนเป็นกองไว้เลยเนี่ยค่ะ นี่คือขี้ไส้เดือนนะคะ กองเต็มเลยเขาก็ชอบแบบดินแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือที่เพาะเมล็ดที่เริ่มขึ้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราขุดดูหัวเขาก็เท่ากับหัวไม้ขีดเองยังไม่ได้โตเลยนะคะ อันนี้ก็กำลังขึ้นนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าปีนี้ ต้นใหญ่เขาก็จะอยู่แปลงเนี้ย เหมือนเดิมอะค่ะ ปีที่แล้วเขาก็อยู่ทางมุมนั้นเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยว รอเขาครบ7ใบ แล้วก็จะเริ่มมีดอกให้ชม นะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ดู เรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ดอกเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ